งาน ต้องเป็น perfectionist รีบแต่งงาน รีบเรียนหนังสือ รีบจะเป็นคนเก่งให้ได้อย่างง้นอย่างนี้ เราทำเพื่อที่จะให้คนที่เขาไม่ได้อยากชอบเราด้วยซ้ำอ่ะมาสนใจเราสักนิดนึงนึกออกไหมก็กลายเป็นแบบพอคิดได้อย่างนี้เมื่อไหร่นะมันกลับกลายว่าทุกวันนี้เราทำอะไร
จี้โดนจุดโดนใจทุกประโยคค่ะเพราะว่าใครหลายคนคงจะเคยเป็นคนแบบที่เขื่อนภัทรดนัยบอกค่ะ
เราถามตัวเองก็เหมือนเขาหากันเจอคน narcissist ที่อยากจะเอาเปรียบนิยม
ว่าทำนู่นทำนี่เยอะไปหมดใส่ไปเต็มร้อย
แล้วเมื่อคนอื่นเขาเอาความรัก
แต่ว่าทั้งหมดนั้นทำเพื่อคนอื่น ไม่ใช่เพื่อตัวเอง ซึ่งก็หมายถึงว่าเราลืมที่จะรักลืมใส่ใจความรู้สึกและหัวใจของตัวเองด้วย
เราได้รู้ว่าเราไม่
คำพูด Impact ใหญ่กับใจคนฟังค่ะ แม้จะเป็นเวที talk เล็กๆ ในงานอีเวนต์สมกับที่เขื่อนทำงานเป็นนักจิตบำบัดมาหลายปีนะคะที่นอกจากรับพูดคุยปรึกษาปัญหาสารพัดยังมีโปรเจกต์กอดค่ะ ลงพื้นที่เป็นแบบนี้ไปกอดส่งกำลังใจให้กับทุกคน และมีทำพอดแคสต์ฮิวใจด้วยค่ะ มองว่าเรื่องการดูแลสุขภาพใจให้ถูกวิธียังเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องใส่ใจมากๆนะคะ
เรากลัววันหนึ่งเราจะมีอะไรมาพิสูจน์ว่าก็นี่ไงก็ เราไม่ได้เก่งอย่างที่เรากลัวทีนี้คนอื่นจะรู้แล้วว่าเราไม่ได้เก่ง
โดยเฉพาะในยุคนี้ที่คนเกิดความเครียดกันได้
เขาจะรักเราอยู่
ใช่บางทีใส่บิกินี่มีคนเอารูปไอจาก
ง่ายค่ะ เคสใกล้ตัวที่เขื่อนให้คำปรึกษาอยู่บ่อยๆก็คือเพื่อนร่วมวงการบันเทิงนะคะโดยเฉพาะรุ่นน้อง T-Pop ค่ะยิ่งมีชื่อเสียงต้องแลกมาด้วยความกดดันความคาดหวัง
เว็บไซต์เอาไปลงแชร์ พุงนี่สิแบบว่า นี่ผิวดำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
คือเราพูดเลยว่าไม่อยากทำอีกแล้ว
หรือแม้แต่การถูกบูลลี่ในโลกโซเชียล ซึ่งเขื่อนเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ที่พูดมาว่า
ตั้งแต่สมัยเดบิวต์กับวง K-OTIC ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้แบบเรากดดันที่แบบเราเล่นโซเชียลมีเดียเราเปิดแล้วแบบทุกคนมันปังไปหมดเลยอะพอทุกคนมันปังไปหมดปุ๊บเราก็กลับมาแล้วก็แบบเฮ้ยฉันดีพอหรือยังฉันเก่งพอหรือยังมันต้องกลับมานะว่าอย่าลืมนะว่าเฮ้ย เราดีพอเสมอแบบแล้วเราดีพอแล้วแล้วแบบมันทำพอแล้วอะครับแค่อย่าลืมว่าทุกคน มีเวลาไทม์ไลน์ในการโตและการเป็นตัวเองไม่เท่ากันแต่บางทีเราเผลอไปเปรียบเทียบว่าแบบโอ้โหทุกคนในวัยเดียวกับฉันเข้าไปขนาดนี้แล้วทำไมฉันยังไม่ไปขนาดนั้นอย่าลืมว่าทุกคนแบบมีบาดแผลไม่เหมือนกันฮีลตัวเองมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการเดินทางมันก็ไม่เหมือนกันเช่นกันจะมาบอกว่าทุกคนต้องเป็นเหมือนกันสำเร็จเหมือนกันในทุกวัยเหมือนกันความสำเร็จต้องหน้าตาเหมือนกันก็ไม่ได้ครับในฐานะ คุณทวดละกันที่หลายคนจะบอกว่าเป็นคุณทวดเราก็สนับสนุนเรื่องสุขภาพจิตละกันเพราะมีเยอะมากว่าเอ้ยเขาได้เป็นตัวเองแล้วนะแต่มันก็มีความกดดันอะว่าฉันดีพอหรือยังอะไรหรือยังแต่เขื่อนก็เป็นหนึ่งกำลังใจที่แบบอยู่ใน DM คอยแบบเวลาน้องๆกระซิบมาก็จะบอกว่าอะมาคุยกันกังวลเรื่องอะไรอย่างนี้ครับ
เขื่อนโดนว่าและได้รับข้อความเกลียดชังมากกว่า 800 ข้อความในวันครบรอบกับแฟนครับ ถึงทุกคนที่ส่งข้อความเกลียดเข้ามานะครับเขื่อนมีอะไรอยากจะบอกครับ
มองย้อนไปจุดเริ่มต้นของ K-OTIC ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายค่ะแต่พอมามองตอนนี้ต้องบอกว่าชื่นใจเพราะว่ากลับมารวมตัวกันเมื่อไหร่ก็เป็นกระแสเป็นที่พูดถึงนะคะ
เขื่อนนะครับเคยเกลียดตัวเองมานานมากเกลียดตัวเองมาเป็นปีๆเลยครับเกลียดตัวเองมานานกว่าที่ทุกคนนะครับเกลียดเขื่อนแต่วันหนึ่งเขื่อนก็เริ่ม
อย่างล่าสุดค่ะก็รวมตัวกันในคอนเสิร์ตศิลปินรุ่นน้องนนทนนท์ค่ะ เสียงกรี๊ดนี่กระหึ่มจนใจฟูสุดๆ ถือว่าคุ้มมากค่ะ ทั้งได้เจอกันครบวง ได้เจอแฟนคลับ ได้โชว์บนเวที ดีใจมากที่ทุกคนยังคิดถึง และอยากให้จัดคอนเสิร์ต K-OTIC ค่ะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าตอนยุค K-OTIC กำลังฮอตเนี่ยยังอยู่ในวัยเรียนกันอยู่เลย ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไม่ไหว แต่ว่าตอนนี้ทำงานกันแล้วพร้อมเปย์ค่ะ แฟนคลับเรียกร้องส่วนศิลปินรับเรื่องเรียบร้อยนะคะเขื่อนบอกว่าอนาคตก็ไม่แน่อาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้เพราะว่าตัวสมาชิกก็อยากจัดคอนเสิร์ตเหมือนกันค่ะ
แต่บางทีเราตื่น
ก็คงต้องฟิตร่างกายรอไว้ก่อนค่ะ
เราอยากให้ทุกอย่างกับเขาเพื่อที่จะได้ความรักนั้นคืนมา หัวเข่า หลัง ต้องฝึกก่อนเพราะ K-OTIC ท่าเต้นตอนเด็กๆเนี่ยเราตีลังกา B-boy อะไรกันได้ ตอนนี้แค่เต้นเพลงเหงาปากยังปวดขาเลยครับ แฟนใหม่ยังปวดหลังเลยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องฟิตร่างกายกันหน่อยครับ อยากมีอุ้ยเราตื่นเต้น อย่าลืมว่า K-OTIC เรามีโอกาสมีชีวิตดูแลครอบครัวของพวกเราได้ เพราะว่า ได้การทำเพลงอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตเราให้แฟนๆ ได้มาเจอกันนะมันก็เหมือนเป็นการที่ thank you อ่ะขอบคุณที่ทำให้เรามีโอกาสดีๆในชีวิตของพวกเราอะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีมันก็จะมีความหมายกับเรามากเลยครับ 10%นะเรารู้สึกว่า
บทบาทนักร้องกับวง K-OTIC นานๆมาทีนะคะ เมื่อจังหวัดเวลาลงตัวค่ะ แต่ว่าสำหรับแฟนคลับของเขื่อนโดยเฉพาะหรือว่าคนที่อยากจะปรึกษาปัญหาใจ เขื่อน standby ให้ตลอดนะคะ เพราะว่านอกจากโปรเจกต์กอดแล้ว ก็ยังมีรายการจุดพักใจไลฟ์ค่ะ
แต่เราไม่ใช่ร้านสะดวกซื้อนะครับหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเหงาเมื่อไหร่ก็แวะมา
ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เปิดให้โทรศัพท์มาพูดคุยกันแบบไม่เสียเงินนะคะแต่ว่าได้พลังใจกลับไปค่ะ
ระวังนะครับระวังว่าเขาจะใช้เราเป็นแบบคนที่เติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด แต่ถ้าเขาเห็นเราอย่างนั้นนะ